ทำนายความฝันเลขนำโชค ฝันเห็นตัวเองจมน้ำแปลว่าอะไร ฝันเห็นตัวเองจมน้ำแปลว่าอะไร ฝันเห็นตัวเองจมน้ำเป็นฝันดีค่ะ ช่วงนี้ท่านจะมีเสน่ห์ในตัวมาก จะมีคนมาตกหลุมรัก ผู้หญิงที่ยังอยู่ในวัยรุ่นเนี่ยให้ระวังจะโดนเพศตรงข้าม หลอกเจาะไข่แดง มีเกณฑ์เสียตัว ช่วงนี้ให้คุณเก็บเนื้อเก็บตัวอยู่กับบ้าน ตั้งใจทำงานดีกว่า ท่านที่เพิ่งเลิกคบกับแฟนไปเนี่ย แฟนเก่าจะกลับมาง้อขอคืนดี ให้ท่านเก็บเนื้อเก็บตัวอยู่กับบ้าน จะดีกว่า ช่วงนี้คุณเสน่ห์แรง มีเกณฑ์เสียตัว มีเกณฑ์ได้เงินจากเพศตรงข้าม อันนี้ให้ระวังนะ เหมือนคุณจะใช้จ่ายเงินฟุ่มเฟือย อาจจะมีปัญหาทางด้านการเงินถึงขนาดต้องไปยืมเงินหรือกู้เงินคนอื่น การเงินของคุณเนี่ยช่วงนี้ยังไม่มั่นคงเท่าไหร่ แต่แนวโน้มในอนาคตเนี่ยคุณจะสามารถหาเงินได้มั่นคง เลขนำโชค 712 712 ขอให้ทุกท่านโชคดีค่ะ